นี่นะคะ ลูกค้าก็ได้ สั่งซื้อปั๊มน้ำนะคะ เพื่อมาใช้ใน ทุ่งนานะคะ ค่ะวันนี้นะคะร้าน PN พลาซ่าของเรานะคะ ก็มาติดตั้งปั๊มน้ำให้ลูกค้านะคะ วันนี้นะคะ จะเป็นปั๊มของโจไดนะคะ อันนี้จะเป็น ตัวปั๊มนะคะ นี่จะเป็นตัวปั๊มนะคะ อันนี้จะเป็นตัว control จะเป็นปั๊มของโจไดนะคะ รุ่น 750 วัตต์นะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบเดียวนะคะ เป็นระบบ DC นะคะ ลูกค้า ต้องการใช้แค่ระบบเดียวนะคะ ที่ตัวสเปคปั๊มนะคะ เป็นท่อ ขนาด 2 นิ้วนะคะ ลึกประมาณ 45 เมตรนะคะ ดูดน้ำได้ประมาณ 10,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ ช่างก็กำลังจะ มัดเชือกนะคะติดกับที่ตัวปั๊มเพื่อจะเอา ท่อใส่นะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ ช่างก็ใช้เทปละลายนะคะ ในการพันสายไฟ จากตัวปั๊ม เราจะใช้เทปอย่างดีเลยนะคะ เพื่อกันน้ำไม่ให้เข้าไปในสายไฟนะคะ
ก่อนลงบ่อเราจะเทสกันก่อนนะครับว่า ปั๊มน้ำเป็นยังไง อ่ะเปิด น้ำแรงมาก เราจะลองเทสตรง ช่วงที่เราต่อสายไฟด้วยนะครับว่ามีน้ำเข้าอะไรไหม ตกลงนะครับโอเค พอ ครับหลังจากลงบ่อเสร็จเราจะมาเทสไฟกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ประกอบดีนะฮะ ไฟมองไม่เห็นไม่น่าจะเห็น ไฟมาที่87 89 โวลต์ หย่อนน้ำลงไปลึก ท่อ2 นิ้ว 3 ท่อนนะครับท่อนละ4 เมตร 4 เมตรแล้วก็มีเศษอีกเมตรกว่าเมตรครึ่ง ดูน้ำออกกัน เมื่อกี้สายขึ้นเพียบเลย
เริ่มใสแล้ว
น้ำเริ่มใสแล้ว แดดกำลังดี โอเคจากนี้จะเป็นการประกอบยึด แผง control แล้วก็ใส่กันฟ้าผ่าแล้วก็ติดนี่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเบเกอร์เนาะ โอเคหลังจากติดแล้วเราจะมาดูกันอีกทีนึง ครับหลังจากที่ เก็บสายเป็นที่เรียบร้อย สายขั้วบวก ของแผงนะครับเข้าฝั่งนี้เนาะ ขั้วลบฝั่งนี้ ออกลบแล้วก็ลง กันฟ้าผ่า ลงมานี่ โอเคเปิดระบบนะครับเปิดเบรกเกอร์ก่อน เปิดเครื่อง150น้ำมาแล้ว แรงดันไฟอยู่ที่87โวลต์ คำเตือนนะครับเขามีบอกอยู่ว่า ห้ามใช้ไฟฟ้าเกิน190โวลต์เพราะฉะนั้น ไม่ โอเค ดูน้ำกัน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมง แดดอ่อน แต่ก็เครื่องก็ยังทำงาน นะครับ น้ำไหลทั้งวันตราบใดที่มีแดด ที่นี่ที่ไหนนะลุงบ้าน อะไรนะเขาเรียกบ้านอะไรนะ
หมู่บ้านทุ่งไร่ตะเกิด
หมู่บ้านทุ่งไร่ตะเกิด ตำบลบ้านด่านเนี่ย ตำบลบ้านด่านนะครับอำเภอบ้านด่านลานหอยจังหวัดสุโขทัย เป็นไงบ้างครับลุงจะถามหน่อย ว่า มีความพอใจมากน้อยแค่ไหน
มีความพอใจมากที่สุดเลย <laughs> น้ำไหลถูกใจจังเลย
ครับข้าวรอน้ำอยู่ใช่ไหม
ข้าวรอน้ำอยู่
ครับเยี่ยมเนาะ
เยี่ยมเลยอย่างนี้เลย <laughs> ยกนิ้วโป้ให้
ครับขอบคุณครับ
ครับผม
สนใจติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์นี้เลย 0898314300 นะครับ
ได้เลยได้เลย
ขอบคุณครับ